โอเค เราจะพูด 7 การ์ดเกม monster level 7กันเลย ก็แน่นอนที่มันมี 7 ใบเพราะมันคิดไม่ออกและอีกอย่าง มันก็เลขสวยดีใช่ไหมล่ะเลเวล7 7 ใบเนี่ยนะ ก็ถ้าเกิดใครคิดออกก็สามารถคอมเมนต์เพิ่มเติมได้ว่ามีใบไหนบ้างที่ตกหล่นไปนะครับหรือถ้าเกิดใครอยากให้ทำคลิปแนวไหนก็สามารถคอมเมนต์มาได้เหมือนกันนะครับ ก็ไปเริ่มกันเลยดีกว่า เริ่มกันที่ใบแรกกันเลย Angel 7 ความสามารถการใบนี้ก็คือหากการ์ดนี้ถูกอัญเชิญด้วยวิธีการสังเวยแล้วก็จะทำให้เอฟเฟกต์ monster ทั้งหมดบนสนามจะไม่สามารถใช้งานได้นั่นเอง แล้วก็คิดดูถ้าเกิดเรา combo กับอย่าง Psycho Shocker Spell Canceller แล้วก็จะทำให้ทั้งเอฟเฟกต์เวทกับดักและเอฟเฟกต์ monster จะไม่สามารถใช้งานได้นั่นเองก็เรียกได้ว่าสามารถคุมสนามได้โหดเลยทีเดียวเชียวล่ะ ใบต่อมา Dark Arm Dragon ความสามารถการใบนี้คือการ์ดนี้จะไม่สามารถเชิญแบบปกติได้ แต่จะสามารถเชิญแบบพิเศษได้ด้วยการถ้าหากเรามี monster ธาตุมืดเนี่ยในสุสาน3ใบเนี่ยแต่ว่าต้องมีแค่3ใบนะจะทำให้สามารถเชิญการ์ดนี้แบบพิเศษจากมือได้เลย โอ้โห อัญเชิญแบบพิเศษแบบง่ายๆอย่างนี้เลยพลังตี2008 แค่เรามีธาตุมืดในสุสาน3ตัว ถ้าเกิดเราไป combo กับ deck ที่เป็นพวกที่มีธาตุมืดเยอะๆเนี่ยก็จะโหดเลยทีเดียว มาดูเอฟเฟกต์กันจริงๆเลยดีกว่าว่ามันมีอะไรที่มากกว่านี้เอฟเฟกต์ของมันมันมีอีกนะ ก็คือเมื่อการ์ดเนี่ยอยู่บนสนามเราจะสามารถทำการ remove monster ธาตุมืดจากสุสานได้1ใบเพื่อทำลายการ์ดบนสนามได้1ใบ และมันไม่ได้จำกัดว่า turn ละแค่เพียง1ครั้ง แต่ว่าอันนี้มันใช้ได้แค่ turn เรานะ ก็จะสามารถแบบถ้าเรา remove 3ใบก็ทำลาย3ใบได้เลยอะไรอย่างนี้ ก็ถือได้ว่าเรียกมาปุ๊บ สามารถบึ้ม3ใบได้ด้วยการ remove monster ธาตุมืดจากสุสานได้3ใบ เรียกได้ว่าถือว่าโหดพอตัวเลยทีเดียวล่ะ deck ที่มีธาตุมืดเนี่ยไม่ควรพลาดเลยที่จะใส่มัน ใบต่อมา Evil Hero Malicious Aid ความสามารถการใบนี้คือหากอีกฝ่ายมี monster บนสนามอยู่แล้วก็การเนี้ยคือถ้าเป็นปกติ monster ที่มีตั้งแต่เลเวล7ขึ้นไปจะต้องสังเวย2ตัว แต่กับตัวนี้ไม่ใช่หากอีกฝ่ายมี monster อยู่ การ์ดนี้จะสามารถอัญเชิญด้วยการบูชายัญเพียง1ตัวเท่านั้น และเท่านั้นยังไม่พอ เมื่อการ์ดนี้โจมตี monster ที่ตั้งรับอยู่แล้วก็จะทำการเจาะเกราะนั่นเองก็คือตีเป็นหักลบกันอ่ะ ก็คือถ้าพลังโจมตีการ์ดนี้มากกว่าพลังป้องกันของ monster ที่ตีไปก็จะคิดหักลบตามส่วนต่างนั่นเอง ก็คิดดูเอาละกันพลัง2006ที่สามารถเรียกได้ด้วยวิธีที่สุดยอดแบบนี้ก็มีติดไว้ก็คงไม่เสียหาย ใบต่อมาก็ขอยกมา2ใบแล้วละกันเพราะเอฟเฟกต์มันก็คล้ายๆกันในส่วนแรกที่จะยกออกมาบอกให้ฟังกันนะครับว่ามันมีเอฟเฟกต์อะไรที่มันเหมาะกับการใส่ได้ทุก deck เลยทีเดียว ก็ขอเรียกว่าเป็นไคจูก็แล้วกันเพราะมันเป็นธีมไคจู ก็เอฟเฟกต์ของ2ใบนี้เนี่ยที่สามารถนำไปใช้ได้คือ สามารถอัญเชิญไอ้พวกนี้เนี่ยแบบพิเศษจากมือได้ด้วยการสังเวยมอนบังคับสังเวยมอนหนึ่งตัวเราเลือกได้เลยเจ้าตัวไหนบนสนามของอีกฝ่ายแล้วไปเสกมันในสภาพตั้งโจมตีเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นการบังคับที่โคตรจะเชี่ยเลยทีเดียวกวนส้นตีนมากๆเลย อย่างถ้าอีกฝ่ายอัญเชิญตัวที่มันเชี่ยอัญเชิญยากชิบหายเลยแล้วก็โคตรโหดเป็นไงล่ะครับเสกทีเดียวหายเลย ยัดเยียดมอนตัวนี้ ซึ่งเขาไม่ได้ต้องการที่จะได้มันนั่นเอง ก็เรียกได้ว่าโคตรกวนส้นตีนใบนี้ ใบต่อมา Medium of the Ice Barrier ความสามารถการ์ดใบนี้ก็คือหากอีกฝ่ายมีการ์ดบนสนามตั้งแต่ 4 ใบขึ้นไปเนี่ย ก็ไอ้คำว่า 4 ใบเนี่ยก็คือนับหมดเลยรวมอะบนสนามอะขอแค่มีเพียง 4 ใบขึ้นไปเท่านั้น ก็จะสามารถเชิญแบบพิเศษการ์ดนี้จากบนมือได้เลย แต่มันไม่ได้เจ๋งแค่นั้นหรอกนะ หากการ์ดนี้อยู่บนสนามเนี่ย อีกฝ่ายจะใช้การ์ดเวทกับดักได้เพียง turn ละ 1 ใบ ใช่ คุณฟังไม่ผิดหรอก turn ละ 1 ใบ มันทำให้ขัด combo ได้อย่างสุดๆเลย คือถ้าเกิดอย่าง deck ไหนเนี่ยพึ่งเวทกับดักมากเกินไปก็จะทำให้เสียดุลเลยทีเดียวทำให้ combo ต่อได้ยากมากๆเลย ใบต่อมา Black Tyranno ความสามารถการ์ดใบนี้ก็คือหากอีกฝ่ายมีแต่ monster ที่ตั้งรับอยู่บนสนามแล้วก็ การที่จะสามารถโจมตีได้โดยตรง ก็ดูสิพลังโจมตีตั้ง 2,600 แล้วตีโดยตรงก็ถือว่าโคตรโหดเลยทีเดียว ถ้าเกิดใครดูแล้วเกิดชอบขึ้นมาเนี่ยก็สามารถกดไลค์ได้นะ ถ้าจะยิ่งดีเลยก็ช่วยกด sub ให้ได้จะแบบเป็นพระคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะ ขอร้องล่ะ